สุดยอดครับ ไก่อบปี๊บ
เฮ้ยมึงต้องรีวิวดิว่าใครทำอะไรยังไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะครับ อย่าฟ้องผมนะ อย่าโอ้ย โอ้โหตกใจไหมคุณนึกว่าเหยียบหมาเหยียบงับน่องเราอะ
เหยียบปั๊บแล้วกันหมาไม่เท่าไหร่ปั๊บ
อ่า เอาเพลงนี้เลยสัน เฮ็ดนาไปได้เฮ็ดนม
แล้วกล้ามาปิด
มันมืดหมดเลยมีแต่สวนมะพร้าว
ชอบใจโยนรองเท้ามาได้เลยนะครับ ครับขอโทษโยนพวงมาลัยครับ
อ๋อ ผู้คุมนี่ ใช้ได้มุกดีไว้
ลูกเป็นคนจน ไอ้นี่ร้องไปนี่ว่ะ
เอาให้ถูกคีย์เดี๋ยวให้ถูกคีย์
อำเภอภาชีอยุธยา
ไม่น่าติดคุกเลย
ให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ทุกทุกคน ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงครอบครัวลูกหลานขอให้มีอายุยืนนานเป็นหมื่นปีปีหน้าเลี้ยงใหม่นะ ไอ้นี่ของไม่ดีมึงทิ้งไปต่อให้อาตัวดิ
ผู้คุม
ครับ
มาร้องเพลงนี้หน่อย
เพลงอะไรครับ
ทะเลใจ
กำลังใจ
ทะเลใจ
กำลังใจกำลังใจโฮป
โฮป ครับ ใครที่ท้อแท้ใครที่สิ้นหวังฟังเพลงนี้แค่จะร้องให้ฟัง ฟังให้เพราะถ้าไม่เพราะก็ฟังให้เพราะ
เมียไม่มาเป็นอย่างนี้แหละ
ในยามที่ท้อแท้ก็เป็นแค่คน
โอ้ เอางี้หน้าที่เที่ยวป่าดีที่สุดคือปลายฝนคือฝนหยุดแล้วอ่ะต้นหนาวได้แล้ว ไม่งั้น
วิ่งร้อยสามร้อยสี่
แล้วเดี๋ยวนี้อายุเราเยอะแล้วมันไม่ไม่ไม่เอาแล้วขอสบายบ้าง
แต่ถ้าเกิดจะเน้นให้นุ่ม อย่าวิ่งไป
ไม่ต้องไงอ่ะ เมื่อสามปีที่แล้วแค่เนี้ย
ออกแนวกระด้าง
เขาโจม
แต่ว่าเราขับเร็วดี
พักพวกมันมีขึ้นไป หายไปฝนตกข้างบนโอ้โห
ต้องได้ไม่เกินร้อยสามสิบแต่ถามว่าขับเร็วกว่านั้นได้ไหมขับได้แต่ว่ารถจะออกอาการแล้วไม่อยู่
นานเจ๊จะร้องทีไม่นึกเลยว่าจะเสียงดีขนาดนี้น่าพาไปต่อยมวย
เย็บตี เย็บตี โอ้ย
พี่ใหญ่ ห้ามทับทีนะว่าพี่ใหญ่เว้ย
หันมาหน่อยเฉลยหน่อยเฉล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 ยหน่อย
แต่พรุ่งนี้มึงจ่ายค่าน้ำก่อนด้วยนะเว้ย
มุกออกดึกๆไง
เป็นที่รักของใครต่อใคร เธอก็ปล่อยฉันไป มันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉัน ก็อยากจะได้ รักกันไปส่งส่งคงไม่พอ
เฮ้ยเราไปบอกเพื่อน
ร้องไห้ หยดน้ำตาสู่ความหมายให้เธอ ว่าเธอคนนี้นั้นสู้ ไหว ทำไมเสียงมันไม่ออกเนี่ยฮะเข้าใจอ่ะ ใครเข้าใจหรอก ความช้ำชอกเธอต้องเจอ
อ๋อไม่ใหญ่จัง